สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับ ในที่สุดก็ เกิดเหตุในสิ่งที่กลัวครับ ใบตัด สึกหมดแล้วก็ โดนไม้ใหญ่เลยหักนะ ดีที่ว่า เอาสำรองมาด้วย อันตรายนะครับ ใช้โรตารี่ตัดหญ้าแบบนี้ โดยมากเขาก็ไม่ค่อยให้ใครอยู่ใกล้นะครับ สาเหตุนี้แหละ คือกลัวใบตัดตัวนี้มันจะขาด นะครับ ฝากเตือนไปยังพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ถ้าเห็นรถตัดหญ้าใช้โรตารี่แบบนี้ อย่าให้เด็กๆเข้าใกล้นะครับ ครับขาดไป ที่ผมก็หาไม่พบนะกลัวจะมันจะ กระทบกระทั่งอย่างอื่นอีก ธรรมดามากเลยครับทำงานแบบนี้ย่อมมีความเสี่ยง นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ ผมคิดว่าที่ทำให้มันขาดง่ายเพราะมาโดนต่อไม้ตรงนี้นะ เพราะเมื่อกี้รกมองไม่เห็นโดนต่อไม้ หลังจากนั้นก็แกว่งแล้วก็ขาด อันตรายมากๆครับมีลูก บอกลูกมีหลานบอกหลานนะ เจอรถไถติดเครื่องตัดหญ้าแบบนี้อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะครับ ถึงใบนี้ไม่ขาดก็จะมีเศษไม้เศษหินอีก เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ YouTube ก็ จะปิดกันเยอะ ใครกด sub ใครก็ต้องรอเวลาสักหน่อยนะครับ ของผมจะกดคืนหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ดูที่ว่ายอด sub เสียหายอีกไหม ทำงานแบบนี้ก็เสี่ยงเยอะครับ เมื่อตอนเที่ยงก็โดนผึ้งต่อยไปทีนึงแล้ว พอมาช่วงบ่ายก็อุปกรณ์มาชำรุดอีก เอาโอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ผมก็จะได้ทำการซ่อมรถกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม